สำนักงานชลประทานที่สี่ก่อตั้งขึ้นตามกฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ดูแลรับผิดชอบพื้นที่สี่จังหวัดประกอบด้วยจังหวัดแพร่จังหวัดตากจังหวัดสุโขทัยและจังหวัดกำแพงเพชร สำนักงานชลประทานที่สี่แบ่งออกเป็นห้าส่วนได้แก่ หนึ่ง ส่วนวิศวกรรม สอง ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา สาม ส่วนเครื่องจักรกล สี่ ส่วนแผนงาน ห้า ส่วนบริหารทั่วไป มีหน่วยงานในสังกัด สิบ โครงการ เป็นโครงการชลประทานจังหวัด สี่ โครงการ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา ห้า โครงการ และโครงการก่อสร้าง หนึ่ง โครงการ สำนักงานชลประทานที่สี่ดูแลรับผิดชอบครอบคลุมสองลุ่มน้ำหลักได้แก่ลุ่มน้ำปิงและลุ่มน้ำยม จังหวัดแพร่มีฝายแม่ยมเป็นอาคารชลประทานหลักกั้นแม่น้ำยมที่อำเภอสองความยาว สามร้อยห้าสิบ เมตรส่งน้ำให้กับพื้นที่ชลประทานของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่ยมตั้งแต่อำเภอสองถึงอำเภอเด่นชัยพื้นที่กว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน ไร่ นวัตกรรมการป้องกันและบรรเทาภัยแล้งแบบบูรณาการของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่ยมสะท้อนประสิทธิภาพการจัดการน้ำแบบมีส่วนร่วมได้สำเร็จซึ่งเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่ายทั้งส่วนของภาครัฐและกลุ่มองค์กรผู้ใช้น้ำภาคประชาชน นอกจากนี้ยังมีอ่างเก็บน้ำขนาดกลางในความรับผิดชอบของโครงการชลประทานแพร่อีกห้าแห่งตั้งอยู่ฝั่งตะวันออกของจังหวัด จังหวัดสุโขทัยเป็นที่ตั้งของอ่างเก็บน้ำแม่มอกมีความจุ หนึ่งร้อยสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เพียงแห่งเดียวในพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานชลประทานที่สี่และมีอ่างเก็บน้ำขนาดกลางอีกห้าแห่งกระจายอยู่ในพื้นที่ฝั่งตะวันตกของจังหวัด ประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์กั้นแม่น้ำยมที่อำเภอสวรรคโลกเป็นอาคารชลประทานหลักในการบริหารจัดการน้ำหลากในช่วงฤดูฝนเพื่อป้องกันอุทกภัยในเขตเศรษฐกิจเมืองสุโขทัยรวมทั้งเก็บกักน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง แก้มลิงทุ่งทะเลหลวงรูปหัวใจนี้ช่วยชะลอน้ำหลากบรรเทาอุทกภัยในเขตเมืองสุโขทัย โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาสุโขทัยเป็นโครงการชลประทานประเภทสูบน้ำด้วยไฟฟ้ามีการบริหารจัดการน้ำด้วยการสูบน้ำจากบ่อสูบน้ำใต้ดินแล้วส่งน้ำด้วยระบบท่อส่งน้ำ พี วี ซี และคูส่งน้ำเข้าสู่พื้นที่เพาะปลูกสามารถช่วยเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรในเขตอำเภอสวรรคโลกอำเภอศรีนครจังหวัดสุโขทัยและอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์พื้นที่ หกหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบห้า ไร่ซึ่งได้รับความสนใจจากหน่วยงานทั้งในและต่างประเทศมาศึกษาดูงานการบริหารจัดการน้ำใต้ดินอย่างต่อเนื่องและเป็นโครงการน้ำใต้ดินเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย ลุ่มน้ำปิงตอนล่าง จังหวัดตากเป็นที่ตั้งของเขื่อนภูมิพลซึ่งเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่สำคัญของประเทศไทยที่หล่อเลี้ยงพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยากว่า ยี่สิบสอง จังหวัด โครงการเด่นได้แก่ ฝายแกนดินเหนียวใต้พื้นทรายจังหวัดตากเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตามยุทธศาสตร์อยู่ดีมีสุขของจังหวัดตากเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งซ้ำซากในเขตพื้นที่ลุ่มน้ำคลองแม่ละกาตำบลโป่งแดงอำเภอเมืองจังหวัดตากโดยผสมผสานระหว่างสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติภูมิปัญญาท้องถิ่นและวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พื้นที่ฝั่งตะวันตกในเขตอำเภอแม่สอดปัจจุบันเป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษมีอ่างเก็บน้ำขนาดกลางสองแห่งและกรมชลประทานได้ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่สอดตอนบนเพิ่มอีกหนึ่งแห่งความจุสิบล้านลูกบาศก์เมตรเพื่อเป็นแหล่งน้ำสนับสนุนกิจกรรมต่างๆในพื้นที่ จังหวัดกำแพงเพชรแบ่งพื้นที่การใช้น้ำออกเป็นสองลักษณะคือพื้นที่ฝั่งตะวันตกส่วนใหญ่เป็นพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติมีการพัฒนาแหล่งน้ำประเภทอ่างเก็บน้ำฝายโดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้มีการก่อสร้างประตูระบายน้ำฝายท่ากระดานช่วยบรรเทาภัยแล้งและอุทกภัยในเขตเมืองกำแพงเพชร พื้นที่ฝั่งตะวันออกเป็นพื้นที่ราบใช้น้ำจากแม่น้ำปิงเป็นหลักโดยมีโครงการส่งน้ำที่สำคัญสามโครงการได้แก่ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่อทองแดงโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาวังบัวโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาวังยางหนองขวัญส่งน้ำให้กับพื้นที่ชลประทานกว่า หนึ่งล้านห้าแสนไร่ กรมชลประทานเป็นองค์กรอัจฉริยะที่มุ่งสร้างความมั่นคงด้านน้ำเพื่อเพิ่มคุณค่าการบริการภายในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ